เนาะครับเนาะบัดนี้ ลำลองจบไปแล้วโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อเสียงปรบมือ นี่ละเออไอ้ตายเนาะครับเนาะเสียงปรบมือคือเสียงสวรรค์สิ่งสำคัญคือกำลังใจเด้อขอบคุณขอบคุณหน้าเวทีสุกูสุคนนั่นล่ะที่มานั่งเป็นกำลังใจให้กับหมอรองหมอลำผู้ฟ้อนก็ดีเนาะครับเนาะขอบคุณผู้ฟ้อนซอยเด้อครับผมเอออีเมเข้ากระไดเป็นเพิ่งเจ้าภาพเป็นเพิ่งนั่งฟ้อน โอ้ย น้อ อาลาหานี่จังบาบุญด้วยบุญบุญน้อยบุญใหญ่ บุญไกลบุญกาบุญฉลองศาลาบุญปั่นเขากี้หอดเดือนสามเดือนสี่บุญพระเวสสันดร ย่ามก่อนแห่กันหลอนหลดมวนไหลเอานี้ได้ข้าวน้องเก่าพี่ที่มากินมาทาน ในมือนี้ดอกบุญไหลสายยานหมอลำวรรณกร พอท่องพูนตลอดทั้งคุณแม่ของเฮาได้มาลำจะลองงานบุญกุศลผลทานในลานได้ จะเครื่อง เนี่ยดื้อทาง โอ้ย ละน้อ ละเอ้ยคำแพง เอ้ย เมื่อนี้มาตะล่ำแค้นตั้งแบบล่ำก่อนย่อนยุคก่อนเนาะครับเนาะ
ฟังลำแคนแล้วจังฟังนั่นไล่สด
ลาเวลา โนนายขั้นตอนนี้ยังบ่เลวเว้าเรื่องนี้ทานอาจารย์วังสาทานแต่งไว้ผ่านมามนที่ลำมานั่นฟังสาธารท่านแต่งต้นพระแก้วแข่งโดนแก่งกับพอดีผมมาลักมือนี่หลายโพดนี้ท่านเต็มอยู่ในละพุงลูโคกันนั่นแน่นละไปแสนในขันที่ท่านดื่มเรื่องเก่าเรื่องกาดำกาขาวบดินทองไก่แก้วมีเลี้ยวสู่ตอนบนเตเท้าสวัสดิ์ตามหาบนเตนี่สวัสดิ์ตามหาพันลายาเจ้าเมียเพียงจะไตตามนี้มาโบจากย้อนนี่ครับขึ้นนี่รองบนนนเสเท้ากูรู้เตกี้ตามบัวอ่อนคำเท้ากูรู้ได้ลำบัวกาอ่ำค่าจับสองขาโยแทงอยู่แก่ละส่วนน้อยจนสะบิสะบอยล่มละเป็น เขากูรู้เขาแกงแกนางอัวจมผาแม่นางอัวบอกไก่ตัดจากกูรู้มาเอาคุณนางความนอนในมุงแม่นั้นจงนี่สะดีใจให้กันนี่ละไปเอาไม่นางอัวเอาบนได้ก็เลยหอยงาจวงหันอยู่เป็นเดือว่านางควงควงแขนงาจวงผีนางบ่มีใจคิดความคุณนางเท้าจังเศร้าเอาได้ไหมคำมาผูกแขนกระจวงโดนต้นนี้ควรโยนเราตายไปว่าเจ้าละตนกี่กูรู้กี่เสียงคนจ่าสามาดังอือว่าเด้อแม่ว่าพอถือคำมันคำตายย้อนพี่กูรู้เอาเมียที่แดงเขาวังคอเอากระต่ายคอลอนี่ไปสู่เมืองผีตายย้อนเปียวหูซีอยู่น้ำนางอัวคือกะละถึงปานิอำคาอัวคามันเป็นมาจังสีนี่ท่านเต่าเก่ามากาละเกียรติที่มาตายจากบาลีจันไปถือจนเขาตันปองทั้งเที่ยวดันนางโมลาพันขาดนี้ผัวไต่กลางป่าเขียนจนมาญาติยังนี่เร็วสู่ต่อผัวจันตะโคโลผัวเอาดาบนำนางโมลาเห็นของโจรใหญ่เงาขาวถึงดิ่งของโจรมันเกินนี่เหมือนใจดังสาโมลาเห็นมากโลนโจรนั่นใหญ่เงานางเลยปอนดาบให้โจรใหญ่ฟันผัวเท่าจังโมลานาตายจากนางเข้านั้นโมลาหันไปไข่ที่คนโจรโยนเต่าคนนี่บ่กำกันโดโยตนใส่โจรหนีบ่พ้นกำไหลตามหามีบ่พ้นกำไหลตามหาโมลาเป็นสานีจองดึงเที่ยวไม่แขนย้อยให้เสียงของโอ้ยโอ้ยปวดปวดเย็นของนางแต่พุ่นนี่พ้นบ่มีสานีเลยให้ราคาผัวบอนบอน บอนบอนเป็นคำสอนใครผู้จำไว้แน่ไผจะได้คิดหลีกเลี่ยงคือดังโบลาตายไปเป็นสานีจองดึงเที่ยวไม่ขาละเอาใจเดือดนี้เวียนกรรมมาเสียคำมันเสียทำไข่แรงนอนแข่งคือสาดีเรื่องโมนี่นิทานเก่าเอากันในสงสารเมืองคนเกิดตายหลายสันมีแต่บนเวียนว่ายเวียนตายเวียนเกิดบ่ไปยามเสียแล้วเวียนว่ายบ่เศร้าเท่ากำผ้าอึดเขาถูกจากอนาถาบ่มีนามีส่วนยังแต่ละพอดีกะจะมีบุญคำนำไปถึงฝั่งพี่น้อยมาซอยแก้ไปไข่ในบ่ตายไปว่าเจ้าพญาใหญ่ใจซ้ำไปว่าเจ้าพญาใหญ่ใจซ้ำก็เลยตายเปลี่ยนที่บ่ได้ยังเหลือคังตายดื้อแม่ตายลกกลางเปียวน้ำพงข้าสมุทรในสู่กำพางบอนได้เป็นของจองเข็นเป็นผู้กลางคือดังกองทองพระญาเมืองจากกีดนิสัยกำนางนองข้าว่ากองทองละเอามาหามาเทียมปางกาปะดังญาติเขาที่ขังได้ใส่กงลงโทษน้องนี่ข้าทำผิดลูกเกิดมาเป็นมาสีตัวในท้องลูกของกองทองนั่นคือจำป่าทางสีขอเอาดีก็เรื่องนี้มาหน่อยใส่แทนนางเนี่ยได้ทุกข์ยากแค้นหลายคำวันคืนทรมานจิตใจสัวนั้นการซาจนจำป่าบาเท้ากุมมันทั้งสี่ปฏิลภามังคาเกี่ยวเมคิงทั้งนี้สิได้สมดังใจไม้ เพียนมันด่ายากจนคนคนบากะทอนเอาเรื่องลาดึกมาเก่าจ้าปะเศร้าก่อนเรื่องมาตีขาดอกปะหัวมาตีขาดอกปะหัว เอามาฟ้อนดีเทบานนี่ผู้ฟ้อนก็ได้ นี่ล่ะเมียเอ้ยล่ำก่อนย่อนยุคเป็นจังซี่ล่ะเนาะเอาเกี่ยวอีกจักหน้อยบัดนี้ ครับผม เอ้ยขอบคุณไอ้คุณแม่เจ้าภาพเด้ออันนี้คุณแม่หนูยังเนาะครับผม คุณแม่หนูมันเนาะนี่ล่ะเจ้าภาพเฮาเด้อคุณแม่หนูมันจันทรเสนาเนาะนี่ล่ะอีแม่เฮาตึงทั้งแม่จำน้ำเนาะครับเนาะ นี่ล่ะเด้อพี่น้องเฮาขอบคุณหลายๆให้อีแม่เฮาสุขภาพแข็งแรงเด้อให้ติบลูกหมูเต่ามาเลี้ยวกระได เออจักหน่อยกับปีใหม่ไทยเนาะแม่เนาะสุขภาพแข็งแรงเด้อแม่เด้อเออร่ำร่ำรวยรวยครับผม ลาเป็นลาโนนายสวัสดีพี่น้องพ่อแม่ทั้งหลายมานั่งใหญ่เปลี่ยนแถวเพื่อฟังลำหลอกมาฟังวรรณกรน้อยเต็มคำล้นหลังทั้งผู้ยืนพุ่นนางทั้งผู้สาวผู้เฒ่าเห็นเลี้ยวอุ่นใจยับเข้ามาไกลไกลมาเชียร์เบาหมอลำยับเข้ามาไกลไกลมาเชียร์เบาหมอลำผูกสัมพันธ์ไมตรีระหว่างกันวันนี้ตุกทำไมตีระหว่างกันวันนี้แม่นมีผัวอาจารย์ญาณแม่นมีผัวยานญาณมาแม่บ่อายยับมาฟอนไกลไกลผมหลงมากเมียเขาโทษขอเด้อผู้สาวเมานี่ก็เป็นตาหักผู้สาวอยู่ริมคานโทษต่อเด้อนางน้องไม่มีผัวแล้วไปวันก่อนที่มันเราคิดอยากได้มาเป็นไผ่ไปหาดีสาวบ้านนี่มีแต่ผู้ที่ที่สาวบ้านนี่มีเพียงผู้ที่ที่งามคักเกาลายเสือสีลายสีแดงมามากแข้งดีน้องขอจองสาวอยู่หน้าเวที ขอจองสาวอยู่หน้าเวทีถ้าหากลูกพวงมีพี่ต้องขออภัย เสื้อลายเจ้าจังดูงามคำเตี่ยว่าคนเสื้อดำกว่ารักไม่เบา เสื้อเขาเหลือหากว่าเสื้อเขียวเสื้อเขาเหลือหากว่าเสื้อเขียวเจ้านั้นมาคนเดียวหรือว่ามากับใคร มีไหมแฟนมีแค่บอกมา มีไหมแฟนมีแค่บอกมาเอาเท่าไหร่ร่างกาค่าดองของเธอได้มาเจอวันนี้สาวอยู่หน้าเวทีมางามโพดแท้ละแม่แท้ละแม่มักพันเร็วแท้แท้อยากขอเมาเก่ากันวันก่อนพี่พ่ออยากลงจากกันไปเอาต่อขอจาแต่นี่หากทางลำเฮ็ดจังบ่มีใดกำลังใจเหลือล้นจังแม่หลวงมากคนผู้สาวคนอยู่ข้างหลังมากผู้สาวหน้าหันเตสถานบันไดตก โอดตกหาลำวงเกี่ยวย่อยเกี่ยวทะเลเตือนน้อยอ้อยเจ้าอยู่บ่เศร้าไฟมากเจ้าละเล่าอยู่พันคนสงสารคนในคาเรือตอนนี้พี่สร้างเขาจะเผาผ่านยานสันใจประทันจูบเจ้าคือน้ำดีหี รักในเราจะมีถูกแม่ รักนี้เราจะมีผู้เบบก็รักเจ็บแสบเหมือนน้ำมีดจีดขาโปรดช่วยอย่าให้มวยมรณา โปรดช่วยกันอยากให้มวยมรณาจงเพ่ความเมตตาจะอุดหนุนจุนเจือ สงสารละพี่เถิดน้องแก้ว สงสารละพี่เถิดน้องแก้วพี่รู้สึกจะไปขอทีขอที ทุกอย่างเจ้าก็ช่างสวยดี หน้าเธอก็ช่างสวยดี จุดใส่เธอก็ช่างสวยดีวันนกรคนนี้ได้แต่มองแล้วมองเออเอยละไม่เคยรู้สึกละพอเจอแล้วนึกมันไม่น่าจะมี ความรักมาหนักอกเต็มทีเธอเอ่ยของที่ทำให้พี่อกตม เธอจะละหันมายิ้มหน่อยก็ยิ้มน้อยน้อยพี่จะคอยชื่นชม ขอกราบวิงบอนอินพรมไม่เธอรักผมจะถวยต้มไก่งวง บนบานกสารเจ้าหลวงปู่ขอบคุณในหลายเด้อแม่เด้อเลยบ่หอดผู้สุดท้ายซ้ำ <laughs> ก็เป็นอย่างเนาะ ขอบคุณหลายแม่ ให้ลูกเต่ามาเลี้ยวก็ให้อีเมียเฮามีสุขภาพแข็งแรงเด้ออีเมียเฮากระไดลูกเจ็บแข้งยาสมีมาหาลูกเจ็บขายาสมีมาไก่ บัดไอ้นั่นอันนี้ไก่เวียนทางนั่นเห็นว่าอีเมียเฮาแล้วมีใจใสศรัทธาอีหลีเนาะเมียเนาะขอบคุณหลายๆเด้ออีเมียเฮากระได เออเงินให้ลูกให้เต่ามาเลี้ยวร่วมกันเป็นหลายบาทให้ได้ขึ้นหลายกว่าเก่าเด้อเมียเด้อให้มาเลี้ยวก็จะเสียดายน้ำหลังเนาะเมียเนาะ ตั้งใจให้มีใจใสศรัทธาให้มาแล้วอีเมียเฮาก็มีความเออสำบายใจเนาะแม่เนาะมูลูกมูเต่าก็เสียไปกินไปท่านต่อเออให้คนกินให้คนมีศีลเพิ่นว่าให้คนรักษาศีลหาก็ได้ผลหลายแม่ เออใกล้ก็ให้ขี้เหล้าเมายาอยู่เนาะ <laughs> เธอจะละหันมายิ้มหน่อยก็ยิ้มน้อยน้อยพี่จะคอยชื่นชม ขอกราบปิงบนยินผมละให้เธอรับผมจะถวยต้มไก่งวง บนบางกสารเจ้าหลวงปู่ขอที่ธรณีจงรู้ให้โลกได้เป็นผู้จะเลี้ยงท่านบางเขาเอาเด้อน้องมาสองเขาเบามาแค่เป็นละเข็นบนได้อย่าทำหน้าตาเจยยามเบิดเจยตีทะเลยคือไหลน้องเอ้ยน้องตายบ่พี่ผัวชมมูเขาสิยันนาอีกตอนหนึ่งเขาสิหาเอาไม่ฟังน้ำคือบัวเข็ดดอกบัวไอ้เจ้าเศร้าหน้าบอดี รักในเราจะมีความสุข สนุกอยู่ในบงพรลำมาเถิดอีเมงามคำมาพรมาลำเป็นผู้เคียงใจ แสงแต่ละใสงามสอดส่องละขยับทำนองเสียงแคนแน่นแต่ พ่อคุณละพอดีเอาเรือผู้สาวบ้านเนื้อจะพึ่งเมื่อก่อนเดิม เดินละไปทำนองลูกทุ่งพี่บ่ใช่ลูกคงเป็นลูกทุ่งชาวนา กินปลาละกินหอยซอยเสียความรักที่แท้ไม่เคยเปรียบเปลี่ยนผัน มาเถิดมาเคียงคู่กัน มาเถิดมาเคียงคู่กันพี่จะสร้างสวรรค์ไม่แค่ทลาย รักจริงพี่ไม่ทิ้งน้องแก้วพี่พูดไปแล้วไม่จะพูดลมลม รักกับพี่ไม่มีทางคืนคมไม่ให้เธออกตมจะต้องสมใจเธอมาเด้อดอกแม่สีทองไทยหลับมาคืองามเบอร์เลืออินเตียวในบ่รอมาโอกอบ่มีผู้ปูนปั่นทรมานหัวใจจนเอาในนมเนื้อสาวนางลำให้พี่ขอเด้อละเป็นบายสบายสุนละสุนในบ่คันโทษ ข้ายิ้มละตีคิ้วสีสลึงใจก็หนึ่งละถึงเธอตลอดใจก็หนึ่งละถึงเธอตลอดให้พี่ขอนอนกอดนี่สักคืนจะได้ไหม พี่เองไม่ขอเพียงน้ำใจ พี่เองไม่ขอเพียงน้ำใจจะปิดไฟเปิดไฟก็ตามใจละแม่คุณ เอ้าลำไปลำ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  เอาลำไปลำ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 ก็ชิดเข้าไปนำไปลองลำไปตาม โยกแขนราคามันสูงสูงโยกแขนราคามันสูงสูงแล้วกับม้วนกับวงนี้เกิดหงลำเพน เสียงแคนเป่าเข้าจังบะเอาชะชะชะจะแสมบ้าหามวาย เธอจะอย่าได้ทำอย่างไรมาเป็นคู่พี่ใจก็มันไขกังบน ทำวงยาทะลึงถือตัวยิ้มย่นยั่วหยิกโยกยียวนรักที่เอาจะมีเหตุผลหากว่าเราสี่คนเรามาเป็นคู่เคียง เธอจะไปรีบมาเร็วไว เธอจะรีบมาเร็วไวเดี๋ยวคนอื่นแย่งไปกลับไปนั่งร้องไห้ใจจะขาดหล่อนหล่อนเอาที่น้องบาลาวิจูบจีบายตะแขนเพราะนั้นทางไปสีบบายผู้นานานวลแช่นมวนลงโกน พอนั้นนะ ให้หมอแค้นเข้าครับล่ะให้หมอลำผู้ยิ่งเข้าจักหน่อยให้หมอแค้นเขาเศร้ามีแห้ง